ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดต Indicator ตัวหนึ่งนะ ที่น่าสนใจก็คือ RSI นะ เอามาทำเป็น Strategy แล้วก็ Backtest กันจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพิชจาก iPitch Studio นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Everyday Trade นะครับ เอาเป็นว่ามี Indicator ตัวหนึ่งนะ ที่ผมลืมไปได้ไงก็ไม่รู้นะ ก็คือ RSI เนาะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาทำ Strategy นะครับ เอาตัว RSI เดิมๆเนี่ยมาทำเป็น Strategy เป็นแผน เข้าออกนะครับ แล้วลองมา Backtest กันดูนะว่าไอสูตรอะไรต่างๆเนี่ยมันพอที่จะได้กำไรอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็มาเปิดกราฟเป็น Bitcoin ไว้ก่อนนะครับ เช้านี้นี่ก็คือไส้แตกไปเลยนะครับ แดงแป๊ดนะครับ ใครที่ยังไม่มี Account TradingView นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถสมัครผ่าน Referral Link ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมมี Referral Link มาให้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่านะครับ RSI นะ เวลาเราจะเปิด Indie ตัวหนึ่งนะครับ ก็มาคลิกที่คำว่า Indicator ด้านบนนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า RSI นะครับ หรือจะพิมพ์ว่า Relative นะครับ Strength Index นะครับ ตัวนี้นะ คลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น แถบม่วงๆนะครับ ตอน Overbought มันจะขึ้นเขียวนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่ามันก็จะมีเป็นการแกว่งของราคาแล้วกันเนาะ ราคาแกว่งหรือมีการซื้อขาย อะไรยังไงเนาะ มันก็จะมีเส้นอยู่สอง สองเส้นแล้วกัน เนี่ยพูดแล้วลิ้นพันกันนะ เส้นม่วงนะจะเป็น RSI นะครับ แล้วก็จะมี เอ็ม เอ ของ RSI เป็นเส้นเหลืองนะครับเพื่อน ทีนี้นะครับ Strategy นะ วันนี้เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบง่ายๆก็คือ RSI แล้วกันเนาะ ไม่เกี่ยวกับ เอ็ม เอ เลยนะ เอา RSI ลงมา cross up แล้วกันเนาะ cross up กับ สามสิบสอง นะครับ แล้วก็มาขายที่ RSI อ่า cross down ลงมาจาก เจ็ดสิบ นะ อ่า ก็คือกินท่อนประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมัน เข้าออกเข้าออกประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ว่าเอ้ยมันได้กำไรหรือขาดทุนหรืออะไรยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นขาขึ้นนะ ผม spoil ไว้ก่อน ขาขึ้นมาเล่นไงก็ได้นะเพื่อนเนี่ย สังเกตดูนะ อ่า เข้าไปไม้นี้นะ อันนี้อาจจะแบบไม่ได้กำไรเนาะ แต่ถ้าเข้าไม้ตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ ก็คือ run ไป มาขายตรงนี้นะครับ ได้กำไรคำโตนะครับ ก็จะออกแนวประมาณนี้เนาะสำหรับตัว RSI นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับก็เดี๋ยว พอ เป็น Strategy นะ มันจะมีผมไปลอง test มาดูแล้วนะ มันมี Strategy อีกแบบหนึ่งนะ ที่แบบไม่ได้ซื้อตรง สามสิบ แล้วไปขาย เจ็ดสิบ นะ มันจะเป็น ห้าสิบ กับ ห้าสิบ นะ เดี๋ยวผมจะทำเทียบกันให้ดูนะครับ ว่า แบบไหนดีกว่ากันนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มสร้างอินดี้กันเลยนะครับ กดไปที่ Pi Editor นะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะตรง RSI ผมลืมพูดไปเนาะกดตรงมุมตรงนี้นะมันจะมีคำว่า source code นะครับ เปิดขึ้นมาเนาะทีนี้นะครับกดสร้างสำเนาการทำงานนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนชุดคำว่า indicator ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมานิดหนึ่งนะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันหก ไปแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวผมซูมให้ตัวใหญ่ๆนิดหนึ่งนะ อ่าเป็นเวอร์ชันหก อันใหม่เลยนะ ผมเองก็แก้ไปแก้มาเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชันสี่ ห้า หก มา โอ้มันคำสั่งมันเปลี่ยนไปเนาะ เพราะว่าของผมเองเนี่ยผมไม่ได้เป็นสายสายผู้เขียนโปรแกรมอะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆ คนไหนที่เป็นมือใหม่เหมือนเหมือนเหมือนผมแล้วกันเนาะ ก็ copy code ไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้คลิปมันสามารถนำส่งไปได้ไกลมากขึ้นนะ เอาเป็นว่าเรามาแก้บรรทัดแรกก่อนนะคำว่า indicator ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ copy มาเลยนะ ผมได้ทำการทำมาหลายคลิปแล้วนะ คิดว่าสูตรนี้ดีที่สุดนะ อ่ะ เราเอามาวางไปเลยนะ วางแทนคำว่า indicator ตรงนี้ไปเลยนะครับ ปึ้ง ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า strategy นะ ชื่อ title ว่าเป็น RSI นะครับ short title เนี่ยก็แปลว่าชื่อย่อมันเนาะ เป็น RSI เหมือนกันนะครับ overlay นะครับ ให้ใส่เป็น false นะครับ ก็คือไม่ต้องทำการ overlay มันนะครับ ก็คือให้มันมาเป็นแถบเหมือน RSI ปกติตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรง commission type เนี่ยให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเป็นค่า fee ของการเทรดนะครับ ว่าถ้าไม่ได้กำหนดเนี่ยบางทีมันจะดูแล้วแบบอุ้ยเล่นแล้วจะบวกอย่างเดียวนะ แต่ว่าอันนี้มันมีค่า fee เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเข้า position นะ ผมเน้นเป็นเข้าแบบ all in แล้วกันเนาะ ก็คือโยนเงินก้อนหนึ่งเช่น หมื่น บาทลงไปเนาะ แล้วลอง test กันดูว่ามันจะได้ยังไงนะครับ ก็เล่นเป็น all in นะครับ แล้วก็ initial capital นะครับ ก็คือเงินเริ่มต้นนะ ตีไว้ล้านหนึ่งนะครับ เป็นลองเป็น strategy ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ กด save ไปทีหนึ่งนะ บันทึกสคริปต์ตรงนี้นะครับ ปึ้งนะครับ ก็ตั้งชื่อให้มันนะ ผมตั้งว่า RSI iPitch นะครับ กด save ไปเลย แล้วกดเพิ่มไปยังกราฟนะครับ ก็จะได้ตัว Indie ประมาณนี้มานะครับ อันนี้มันจะเป็น strategy เนาะ มันจะมีหน้า tester ขึ้นมาให้นะครับ กดย่อลงไปเนาะ เราก็จะเจอ RSI ของเรา เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับว่าแท่งมันจะ delay กว่าปกติ หนึ่ง แท่งนะครับ เป็นเรื่องปกติของมันนะครับตัว strategy เนี่ยต้องรอปิดแท่งก่อน มันถึงจะเข้า position ให้นะ จะประมาณนี้เลยนะครับ มันจะไม่ได้ดุกดิกดุกดิกได้นะ เหมือนตัวที่เป็น indicator ปกตินะครับ เนี่ย Indie มันจะมี real time ของมันนะครับ แท่งขึ้นแท่งลงของมันนะ ก็ตัวตัว RSI ตรงแท่งตรงเนี้ยมันจะโยกขึ้นโยกลงได้นะอ่าแต่ strategy นะ มันก็คือดูกันหน้างานตอนปิดแท่งนะครับ จะประมาณนี้เลยเนาะ ก็พอเราได้อย่างนี้มานะครับ เราก็มากำหนด condition นะครับ เดี๋ยวผมขอปิด RSI เดิมไปก่อนนะครับ ก็จะเหลือแค่ RSI iPitch อันนี้นะครับ แล้วก็มากำหนด strategy นะครับอ่า RSI ใหม่นะ มันจะยาวๆประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไปลบ alert ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ สร้าง condition ซื้อขายให้มันนิดหนึ่งนะครับ โดยที่นะครับผมก็จะขอไป copy ของเดิมมาก่อนนะครับ ก็จะมี buy con กับ sell con นะครับ เป็นเหมือน condition ทั่วๆไปปกติที่เราทำทำกันอยู่ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็มาวางนะครับ buy con นะครับก็คือคือ condition ที่จะซื้อนะครับ ก็คือเอา RSI cross สามสิบ ก่อนนะครับ แล้วก็ RSI ตอนขายเนี่ย RSI เจ็ดสิบ นะครับ Strategy ก็คือถ้าเมื่อมี buy con เกิดขึ้นนะ เราก็ทำการเข้า long long ก็คือเต็ม position นะ เป็นร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเวลาขายก็ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองแบบแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค มาแล้วนะครับเพื่อนก็ตอนนี้นะก็มีกลยุทธ์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ อ่าถ้าดูในกราฟนะครับ เดี๋ยวผมขอย่อมานิดนึงนะครับ อ่าในหน้ากราฟตรงนี้นะครับ จะพบว่าตัวมี Strategy เกิดขึ้นมาทั้งหมด หก ครั้งนะครับ ก็คือในหน้าจอนี้เนาะตั้งแต่ตั้งแต่เทรดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือซื้อขายตรงนี้นะครับ ซื้อขายตรงนี้ ซื้อขายตรงนี้ ซื้อตรงนี้ ขายตรงนี้นะครับ ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้นะ ก็ดูแล้วก็เหมือนจะไม่ค่อย work นะครับเพื่อน ถ้าเกิดเซตเป็นแค่ RSI ธรรมดานะกำไรแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ดูแล้ว profit ได้ไม่ค่อยดีนะครับ จริงๆมันมีวิธีนะครับ ก็คือทุกครั้งที่มันลงมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถแบ่งไม้เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองอทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดจะแบ่งไม้เข้าให้ทำแบบนี้นะครับ ก็ไปกด setting ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆตรงเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกำหนดที่คุณสมบัตินะครับ แบบเล่นแบบไม่ all in นะ ก็คือกำหนดว่าซื้อทั้งหมด สาม ไม้แล้วกันเนาะไม้ละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับกำหนดแบบพีระมิดทั้งหมด สาม ไม้กำหนดประมาณนี้นะครับเพื่อนก็จะเจอว่ามันมีการซื้อแบ่งไม้ซื้อแล้วนะครับ แล้วก็เวลา exit เนี่ยก็ออกจุดเดียวนะ ตรงนี้ก็จะว่าวไปเลยนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกลยุทธ์กันก่อนนะ ถ้าเข้าประมาณนี้นะครับเพื่อนลองสังเกตดูว่าเฮ้ยถ้าเราแบ่งไม้เข้านะ ในของ RSI เนี่ยดูแล้วมีความเป็นไปได้ว่าจะชนะมากขึ้นนะครับ ก็คือประสิทธิภาพเนี่ย ร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์กำไรเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ เล่นใน Time Frame Day นะครับ ก็ออกแนวจะประมาณนี้เนาะในสำหรับคู่ของ Bitcoin อ่าก็ดูดีขึ้นนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ก็ได้กำไรอยู่นะครับ ตรงนี้นะกลายเป็นว่าตรงนี้ก็ว่าวไปนะครับอ่ะทีนี้นะครับมันก็จะมี Strategy อีกแบบหนึ่งนะ ก็คือไปขายตอน ห้าสิบ นะอ่าขึ้นไปขึ้นอ่าขึ้นไปตอน ห้าสิบ คอร์สห้าสิบ แล้วค่อยซื้อนะ มันจะได้กำไรเยอะกว่านะ เดี๋ยวผมแก้ให้ดูนะครับเพื่อน ก็ใช้วิธีตรงนี้นะครับอ่ากำหนด buy con นะแบบที่สองนะครับเพื่อน buy con แบบที่สองเนี่ยก็ Test ที่ ห้าสิบ นะครับ เอาไปขายที่ ห้าสิบ เหมือนกันนะ cross ลง ห้าสิบ ก็ค่อยขายนะครับ เดี๋ยวอัปเดตบนชาร์ตเลย ตึ้ง อ่ะ condition นี้นะครับ ก็จะมีการซื้อขายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่กลยุทธ์กันดูนะครับ นี่มันก็จะเพิ่มมาเป็น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดูแล้วมีกำไรเยอะกว่านะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แต่ไม้ที่ออกนะ มันดู ดูมันดิ มันออกจะรัวนิดนึงนะ แต่ว่ามันได้กำไรอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆสังเกตว่าตรงเนี้ยไม้นี้ก็ยิงเปี้ยงนะ ก็คือมาขายตรงนี้ได้กำไรนะครับ ตรงนี้มีทยอยเข้านะครับ เข้าแล้วออก เข้าแล้วออกนะ ก็มีการ sideway ของตัวสัญญาณนิดหน่อยนะ ตรงนี้นะ มีขยับนิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ run trend ต่อนะครับ ก็เรียกว่า มีเงิน มีเงินถืออยู่ตลอดนะ แล้วก็เล่นเป็น run trend ไปนะ เล่นได้ทุก loop นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราปรับเป็น ห้าสิบ นะครับ ตอนไม้ตอนนี้นะ เดี๋ยวลองดูที่กลยุทธ์ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ก็ยังมีถืออยู่ไม้หนึ่งเนาะ ที่เข้าไปที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะ แล้วก็ยังได้กำไรอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ตรงนี้นะก็ถือว่าเป็น Strategy อันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันคอร์สกลับลงมาด้านล่างเนาะ ก็คือเป็นสัญญาณขายนะ ก็จะขายอยู่แถวตรงนี้นะ เราก็จะได้ทุกลูปที่มันเป็นขาขึ้นนะ ประมาณนี้เลย แต่มันจะไม่ได้เป็นการ all in นะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะลอง setting ตัวนี้นะ ให้เป็นเข้าแบบ all in ดูนะครับ ดูซิว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับตรงนี้เป็นร้อยกับเข้าแค่หนึ่งไม้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ได้หรือเปล่า โอเค อ่ะ ตัวทดสอบกลยุทธ์นะ ก็เปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะได้กำไรจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะเพื่อน เล่นแบบ all in นะ ก็เรียกว่า เฮ้ย ดูดีขึ้นมาเฉยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าเข้าด้วยกลยุทธ์อันนี้เนาะ อ่า กลยุทธ์คอร์สห้านะ คลอส คอร์สขึ้นนะ คอร์สห้าสิบขึ้น ซื้อ คอร์สห้าสิบลงขาย ประมาณนี้เนาะ มันจะได้กินทุก loop นะ แล้วก็ได้แบบเต็มๆนะเพื่อนเนี่ย เต็มๆ อร่อยเข้มเต็มๆวงนะ <laughs> เรียกว่า เออ เล่นเป็น all in ทุกดอกเนี้ย ตรงนี้ก็ดูสวยนะเพื่อน ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ ใน time frame day เนี่ย อาจจะต้องทนแรงเหวี่ยงนิดนึงนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะว่าถ้าเล่นตามกลยุทธ์ RSI Cross ห้าสิบ เนี่ย เราจะต้องทนแรงเหวี่ยงประมาณไหนนะครับ อ่ะ มาดูในชุดคำสั่งย่อยๆของมันนะครับ ก็เรียงไปเลยเนาะ ตรงที่การถอยลงนะครับ ก็คือดอดาวนะครับ ตรงนี้นะ ดูด้วยสายตามีมากสุดตรงนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะ ไม้นี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเล่นได้ สิบ ต่ำกว่า สิบเอ็กซ์ ดีกว่าเนาะ อ่ะ ลองเลื่อนไปดูอีกนะครับ ตรงนี้ สี่ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากสุดคือ สิบเอ็กซ์ นะครับ เอ่อ ตรงนี้ สิบสอง นะครับ เพื่อน สิบสี่ โอเค เดี๋ยวนะ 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 โอเค ก็มากสุดนะครับ เท่าที่ backtest มาเนี่ย ก็เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เราลองเอามาเล่นเป็นคำนวณคำนวณ leverage แล้วกันเนาะ เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หารด้วย หารด้วย สิบห้า เลยแล้วกันเนาะ ตึ้งนะครับ เล่นได้ประมาณ หกเอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครกดเป็น gearing นะ หกเอ็กซ์ ก็ยังพอจะรอดอยู่บ้างนะ นิดหน่อยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อนๆ เผื่อพอร์ตจะได้ไม่แตกนะ พอมีสัญญาณมาก็ก็กดซื้อนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมันจะแตกเอานะ อ่ะ จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เล่น X น้อยๆนะครับ ก็พอเป็นไปได้นะ ตัวนี้ลองดูอีกทีนะ กำไรอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นมาตั้งแต่ปี สองพัน แล้วกันเนาะ อ่า ก็คือ ห้า ปีที่แล้วนะ ห้าหก ปีที่แล้วนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ run trend กันต่อไปนะครับ ถ้ามีสัญญาณขายเกิดขึ้นเราก็ขาย แล้วก็ค่อยซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้ผมว่าจัดว่าดีเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถเข้าออกเข้าออกประมาณนี้ได้นะครับ ถ้ามันไม่ cross ลงเราก็ไม่ต้องขาย ถ้ามัน cross ลงเราค่อยขายนะ ก็จะเหมือนจะอยู่รอดได้อยู่นะครับ ในตัวตัว Bitcoin มาดู Ethereum กันบ้างนะ อ่า เอ้ย Solana แล้วกันเนาะ เออ Solana เดี๋ยวลองเปิดทดสอบกลยุทธ์กันดู Solana เนาะ ได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นไป สามสิบห้า ไม้นะครับ ก็ดูไม่น่าเกลียดนะ แต่ว่าก็ อืม นะ นิดนึงนะ ดูมันแบบ โอ้ย ตึงนิดนึง <laughs> นะ เนี่ยนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่ามันจะได้เป็นตอนๆนะครับ ตอนเสียก็ไม่ได้เสียเยอะนะ อ่ะ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู Dogecoin กันบ้างนะ ว่าเอาไปใช้กลยุทธ์นี้ได้หรือเปล่านะครับ Dogecoin ไทยบาทนะครับ อู้ Doge ไทยบาทนะครับ ก็ผมว่าใช้ได้อยู่นะ แต่เป็น spike ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะกำไรประมาณ สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ของในไทยบาทเนี่ย ก็อยู่ใน Bitkub นะครับ มันจะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นต้นมานะครับ ก็เล่นมาสอง สอง loop แล้วนะ ของตัวคลื่นคริปโตนะครับ เนี่ยนะ ก็กำไรไปจุกๆนะครับ ก็เพื่อนลองสังเกตดูนะว่าเปอร์เซ็นต์กำไรค่อนข้างน้อย แต่ว่าโดนได้ได้สักดอกนี่คือนอนอิ่มเลยนะครับเพื่อน จะประมาณนี้เลยเนาะ ตอนนี้นะก็กำลัง run trend อยู่นะ ไม้ไม้ใหญ่ไม้นี้นะ ก็ไม่รู้นะว่าตรงนี้เนี่ยบางที RSI มันอาจจะฉีกลงมาแต่ว่ามันยังไม่ได้ cross นะ อาจจะมีลงมาจึ๊กจึ๊กนะ วิ่งขึ้นต่อคล้ายๆ loop ที่แล้วหรือเปล่านะ เป็น question อยู่นะครับ ตรงนี้นะ ก็เตรียมรอรับแล้วกันเนาะ แถวๆตรงนี้นะ ถ้ามีถ้ามีสัญญาณให้ซื้อก็ก็น่าซื้ออยู่นะ ตรงนี้นะ run trend ต่อนะครับ จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวอินดี้ตัวนี้นะ จริงๆกลยุทธ์นะ เออผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราสามารถขาย ห้าสิบ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่มัน cross ลงมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูก่อนนะครับ ใช้วิธี cross เป็น สามสิบ แล้วกันเนาะอ่าเป็นแบบ strategy แรกนะ สามสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ขายทีละครึ่งนะครับ เดี๋ยวลองลอง test ดูก่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยว test ใน Bitcoin แล้วกันเนาะอ่าจะได้เห็นภาพนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนอ่าเพื่อนสังเกตดู เดี๋ยวมาเปิดตัวทดสอบกันเลยกำไรแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อน ก็อันนี้เล่นแบบ all in นะ เข้าเข้าทีเดียวนะครับ แล้วก็ทยอยขายนะครับเพื่อน ก็ได้กำไรน้อยนะ อย่ามาใช้วิธีนี้แล้วกันเนาะอ่ะให้เราลองลองพิจารณาอีกสูตรหนึ่งแทนนะครับ ก็ลองเป็นสูตรเอ่อ เข้าหลายๆไม้นะครับเพื่อนเป็นทยอยเข้าสักสามไม้นะครับ ดูซิว่า มันจะได้กำไรเพิ่มขึ้นไหมอ่าตรงนี้นะ ก็ดูดีมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เล่นแล้วก็เป็นขาบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นไป ห้าสิบหก ไม้นะ ก็รับทยอยรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ตรงจุดที่ จุดตรงนี้นะ มันมีขายขายออกนะครับ ทีละครึ่งทีละครึ่งเนี่ยก็อาจจะได้กำไรไม่ได้เยอะนะครับอ่า แต่ว่าก็เล่นได้เรื่อยๆนะ ผมว่าก็ใช้สูตรนี้นะครับ ขายครึ่งขายครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองอีกสูตรหนึ่งนะครับห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันเนาะ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบ นะ อ่ะอัปเดตบนชาร์ตไปเลยนะครับ ค่อยๆขายนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะได้ดีหรือเปล่าอู้ดีขึ้นนะ เจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนก็ซื้อขายซื้อขายวนกันไปนะครับ ตรงนี้นะ นี่ก็คือ run ไม้หนึ่งได้นะครับ ตรงนี้เข้าอ่าได้ได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็ทุกครั้งที่มันมาลงมา cross นะ เราก็จะมีเราเนี่ยแฝงตัวอยู่ในอยู่ในไม้พวกนี้เสมอนะครับ ก็ ลองไปลองไปใช้กันดูนะ ตรงนี้นะ แต่ว่ามันยังไงมันกำไรสู้กับการเข้าแบบตูมเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองปรับเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ ปรับเป็นเข้าแบบ all in นะครับ อ๋อถ้าเข้าแบบ all in นี้มันอ่ะเข้าแบบ all in แต่ว่าขายทีละหน่อยนะครับ ก็กำไรแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนก็ดูแล้วถ้าเกิดให้เรียงนะ มันมันก็น่าจะเข้า ห้าสิบ ออก ห้าสิบ เนี่ย ผมว่าจะดูดีที่สุดนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้เนาะเล่นเป็น all in ไปเลยน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะห้าสิบ ห้าสิบ ตรงนี้เนาะแล้วก็ขายแบบหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะดูตรงนี้ก็จะงงๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะ สูตรสูตรสูตรมีเยอะนะ เอาเป็นว่าสูตรนี้ดูกำไรเยอะสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ท้ายคลิปนะขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าสูตร RSI Cross Up เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าใช้เป็น RSI เอ่อเท่าที่ Backtest แล้วกันเนาะเอาเอาผลจากการ Backtest เนาะ สูตร Strategy ที่ดูแล้วดูดีนะครับในการเทรด Bitcoin นะก็คือ RSI Cross ห้าสิบ ถ้าเมื่อไหร่ Cross ห้าสิบ กดซื้อนะครับแล้วไปขายตอน Cross ห้าสิบ อีกทีหนึ่งนะตัวนี้จะเป็น Strategy ที่สามารถเอามาทำเป็นบอทเทรดได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อารมณ์ประมาณว่า ถ้าช่วงที่เป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็จะ มันก็จะแบบ รันได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนถ้ามันเป็นขาลง ส่วนถ้ามันเป็นขาลงนะ พอมัน cross ห้าสิบ ลงมาเนี่ย มันก็จะไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงพักว่างๆนะครับ เราก็จะไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ก็คือใช้วิธี cross ห้าสิบ ลงแล้วก็ขายออก cross ห้าสิบ ขึ้นแล้วก็ซื้อนะครับ ซึ่งใช้สูตรนี้เล่นแบบ all in นะครับ พอร์ตมันจะค่อยๆโตนะ ก็ลองเอาไป backtest กันดูได้นะครับ โอเค คลิปนี้นะก็ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio นะครับ แล้วก็ช่องในเครือทั้งหมดนะ ในช่องนี้ด้วยนะ EverydayTrade แล้วก็ พี ที Computer กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากจะให้ทำ indicator ตัวไหน ก็บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสรรหาลองหาวิธีนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Backtest แล้วมันได้กำไรหรือขาดทุนอะไรยังไง โอเค ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว